บทนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ AI ในการ render รูปนะครับ อย่างตอนที่เราขึ้นภาพเบลอเนี่ย มันก็จะดูธรรมดาธรรมดาเนาะ ก็ถ้าเรารีบที่จะนำไปเสนอลูกค้า แล้วไม่มีเวลาที่จะมาตั้งค่าโปรแกรมพวก Enscape ในการ render เนี่ย AI ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเรา render เนี่ยเราก็ต้องมาจัดการเรื่องของรูปให้มันสวยงามก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะลบเขาเรียกว่าซ่อนโครงหลังคาไปก่อน ก็อัปเดต อย่างขีดตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นเนาะ เราสามารถกด E นะครับ กด Shift ค้างไว้ เพื่อลบขีดออกนะครับ ต้องลบทั้งสองชิ้นเลยเนาะ กด E แล้วก็ Shift ลบออก ขีดก็จะหายไป แล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกัน กด E นะครับ แล้วก็ Shift ลบชิ้นบนออกก่อนนะครับ แล้วก็ลบชิ้นล่าง กด E Shift ดูเป็นสไตล์มินิมอลขึ้นมาหน่อยแล้ว ตัวหัวเสาไม่สวยเนาะ แล้วก็กด E กด Shift นะครับ ลบขีดออก ให้ดูมินิมอลขึ้นหน่อย เอาแค่นี้ก่อน จากนั้นไอตัว AI ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ Extension Warehouse ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะใช้สำหรับที่เป็นเวอร์ชันลิขสิทธิ์นะครับ หรือว่าเวอร์ชันที่เป็นทดลองใช้เนี่ย ถ้าเราเป็นเวอร์ชันที่เราใช้ฟรีแคร็กกันเองเนี่ย มันจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน FIF diff นะครับ FIP SION ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ ดูตัวสะกด diffu นะครับ ไม่ใช่ diff free FU diffu นั่นปึ๊บหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชันลิขสิทธิ์ก็สามารถกดเข้าไปเพื่อ install มันได้นะครับ ก็กด install ทั่วไปนะอันนี้พอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะฮะเหมือนรูปคนแล้วก็มีจุดๆนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยก็คือ เราก็เข้าไปที่ตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างตัวใหม่ขึ้นมานะครับ หน้าต่างตัวนี้แบบนี้ที่ว่า Diffusion ตัวนี้คือจอที่มันกำลังจะ render ให้เรานะครับ มันกำลังอ่านค่า สมมติผมขยับไปมุมอื่นแล้วผมกดตรงนี้มันขยับตามนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน กลับมาที่เดิมเหมือนเดิม ผมก็คลิกอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเหมือนเดิม ข้างบนนี่คือข้อความที่เราต้องการจะใส่เข้าไปว่าเราอยากจะ ได้บรรยากาศแบบไหนยังไงก็คือเหมือนเราใส่คอนเซปต์เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดคอนเซปต์ไม่ออกมันก็จะมีตัวอย่างให้ดู เช่น exterior ก็คือภายนอกนะครับ interior คือภายใน มันก็เป็นพวกตึกอะไรต่างๆ อันนี้ผมลองใส่ exterior เข้าไปปุ๊บ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นบรรยากาศแบบไหนนะภายนอกสถาปัตยกรรม มีแสงอ่อนๆ นะครับ ก็โอเค เราสามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไปได้ เช่นสมมติเราต้องการบรรยากาศชายทะเลแล้วก็พิมพ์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 เข้าไปนะครับ ถ้าเรานึกไม่ออกก็จะพิมพ์ยังไงก็ Google Translate หรือว่า ChatGPT ก็ได้ครับ ช่วยในการพิมพ์ prompt นะครับเขาเรียก prompt นะ ดังนั้น ตรงนี้ setting มันบอกว่า ขั้นแรกเนี่ย เราต้องการอ้างอิงโมเดลที่เราเอามาใช้มากแค่ไหน ถ้าเราต้องการอ้างอิงมากๆ เราก็ปรับเยอะๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ปรับเชื่อนะเอาแค่นี้ก่อน ส่วนข้างล่างก็คือเราต้องการอิทธิพลของ prompt ที่เขาเขียนน่ะมากแค่ไหน ถ้าต้องการมากก็คือปรับมาสุดเลย ถ้าไม่ต้องการมากแค่มีกลิ่นอายนิดหน่อยก็ปรับลดลงได้นะครับ ขึ้นลงแล้วแต่เรานะครับ ทีนี้พอเราได้ทำการ setting เสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า generate นะครับ generate ก็คือการสร้าง ภาพขึ้นมาปุ๊บ AI จะทำการประมวลประมาณไม่เกิน 10 ถึง 20 วินะครับ ก็ต้องรอไป ถ้าสมมติว่า เป็นคอมที่ค่อนข้างจะแรงอะ AI ก็จะประมวลค่อนข้างจะเร็ว ทีนี้เราก็รอเขาประมวลผล เสร็จแล้วเขาจะสร้างภาพเสมือนจริงขึ้นมาตามสไตล์ให้เราดูก่อนนะฮะ สไตล์ที่หนึ่งนะลองซูมนะฮะ นี่เขาบอกเป็นบ้านไม้ชายทะเล นี่แบบนี้หรือแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ generate โดยที่ยังไม่ได้กำหนด prompt อะไรมากมายนะฮะ ถ้าเราต้องการซีนนี้ สมมติต้องการซีนนี้ไปเสนอลูกค้าบ้านหนีน้ำท่วมเนาะสมมติ แล้วก็กด add scene นะครับ หรือว่า save save แล้วก็ไปเซฟ ตรงที่เราต้องการจะเซฟไว้อาจจะเป็น document ก็ได้ นี่เลยผมเซฟไว้ตรงนี้แล้วกัน เสร็จปุ๊บผมจะคืนค่าผมก็กดตัวนี้นี่คือการคืนค่ากลับมาที่เดิมนะครับ ทีนี้พอผมไปเปิดใน เมื่อกี้ document เนาะ ผมก็จะได้ รูปที่เป็น เขาเรียกว่า ที่เราทำ AI ขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็จะเนียนๆพอสมควรเลยนะ ทีนี้ถ้ากรณีที่เราไม่อยากได้บ้านไม้ไม่อยากได้อะไรที่เป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องมากำหนดเองครับ แล้วกลับไปที่เดิมนะครับ No Style นะครับ กำหนดเองกำหนดยังไงมาดูกัน เราต้องอาศัยตัวที่เป็นChatGPT เราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาก่อนนะครับ จะพิมพ์คำว่า C H A T ChatGPT นะครับ เราก็บอก ChatGPT ว่าเราต้องการเขียน prompt นะครับ ก็ใส่ไปเขียน PROMPT เป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษา อังกฤษ สำหรับ DFFUSION Diffusion นะครับ อาจจะพิมพ์ตรงนี้ SketchUp SKETCH ครับ มีข้อความ มี ข้อความ ต่อไปนี้ ตึ๊ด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 เนี่ยเขาบอกช่วยได้อ่ะ copy มา Ctrl G ครับ ผมจะใช้ ChatGPT ช่วยในการเขียน prompt นะ F I คลิป เครื่องหมาย เรื่องนะเครื่องหมาย โอเคมีข้อความบ้าน สไตล์ โมเดิร์น บ้านสไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่ ในเมือง ในหมู่บ้านนะในหมู่บ้าน มีต้นไม้ ล้อมรอบ มากมายมากมาย ร่มรื่น สมมตินะครับแล้วก็ ตึ๊บ ให้เขาแปลตึ๊บ เขาก็จะเขียน prompt มาให้ปึ๊บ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  แล้วก็ copy เฉพาะส่วนที่เป็น prompt นะครับ ถ้าสมมติอยากจะได้ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม แล้วก็บอกว่าท้องฟ้า สดใส เพิ่มเติม กด enter ChatGPT ก็ แล้วก็ copy เฉพาะส่วนที่เป็น prompt ของเขานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในนี่ prompt ของเรา Ctrl V ปึ๊บ ทีนี้เราก็ ต้องการ setting ให้ อ้างอิงของเราเยอะขึ้นนะครับของเขาลดลงหน่อยนี้ กด generate รอแป๊บนึง พูดนะครับ ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปทันหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวยกยอดไปคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผม ทันอยู่ครับ มาดูเลยเห็นไหม นะครับ สวยไหมครับ สวย นะ อันนี้น่าจะเวอร์ไปละ นี่ประมาณนี้ เราก็สามารถกดเซฟนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ มันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ทำ render ให้มันเร็วขึ้น เพื่อส่งลูกค้าก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดี